เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับ ขอประทานโทษจริงๆที่แบบว่ามาช้านะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยไฟดับนะครับ ตำบลที่ผมอยู่เนี่ยเขาแจ้งว่าไฟดับนะครับ ก็เลยไม่ได้รีวิว AK-47 เดี๋ยววันนี้เรามาจัด AK-47 กันสักหน่อยแล้วกันนะครับผมทุกคนครับว่าแบบมันจะตึงขนาดไหนนะครับสำหรับ skin นี้นะครับผมทุกคน นี่ฮะ คือจริงๆแล้วช่วงนี้เนี่ยมันก็มี holiday มาแบบเยอะมากๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเซตแบบเซตของเขาที่มีอยู่แล้วอะครับ แต่ว่าในรอบนี้ AK-47 มา โอ้โหเป็นไง ถ้าเดาน่าจะน้องออบานนะครับผม ใช่ปะวะ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจ และนี่ครับโอ้ยแจ่มเลย คือผมอ่ะเป็นคนที่ชอบ skin ที่มันมีการ combo สังหารนะครับ และซึ่ง skin นี้เนี่ยมันมีเรื่องของการ combo สังหารนั่นเองนะครับผมทุกคนก็คือมันสามารถอัปเกรดให้ skin เนี่ยมันสวยมากขึ้นไปเรื่อยๆ โดยการที่เราต้องสังหารที่ให้จำนวน kill ที่เขากำหนดไว้ครับผมทุกคน และตอนนี้ ซี พี ยู ผมก็มีอยู่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบแปด นะครับ ก็ตั้งเครื่องคิดเลขไว้เลย มาครับ ก็มารอดูเลยว่ารอบนี้จะเสีย ซี พี ไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะข้ามแอนิเมชันไปเลยแล้วกันนะครับ โดยครั้งแรกก็ สิบแปด ซี พี นะครับเอาจริงผมถ้าผมไม่ได้ตัวละครตั้งแต่ครั้งแรกผมก็ไม่เลิกนะ เพราะว่าผมอยากได้ตัวปืนนะครับ ไปเลย สิบแปด ซี พี ครับ ปั๊ม เอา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 อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นแล้วผมไปสุ่มได้ปะเนี่ย โทษทีครับทุกคนเมื่อกี้ผมไปแบบแก้ไขมา โอเค เปิดได้อันแรกก็เป็นระเบิดแปะติดตัว อันนี้ผมเรียกแบบนี้นะครับ แต่ว่าในเอ่อ Lucky Draw นี้เนี่ยผมลืมบอกไปว่ามันลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าวันนี้เท่านั้นนะ โอเค เก้าสิบ ซี พี ต่อได้ท่าทางครับผม หนาวจัด อุ้ย มีไฟซะด้วย เฮ้ย สวมใส่ดีรออะไรอ่ะ โอเค ต่อไปก็ สองร้อยเจ็ดสิบ เลยครับ ไป ได้เป็นชามมาครับ ต่อไปก็ ห้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ เฮ้ย เอ้ย วันนี้ทำไมมันค้างบ่อยอย่างวะ อ๋อ น้องแมนต้านะครับผม คริสต์มาสนะ เป็น skin ที่ผมมองว่ามันน่ารักมากๆเลยนะเว้ย โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ไปเลยแล้วกัน โป้ง เฮ้ย ตัวละครน่ารักมากทุกคนดูดิ โห ตัวละครน่ารักจริงครับ แต่ว่าผมได้ตัวละครมาในรอบที่สามที่สี่ แต่ว่า เอ้ย กล่องนี้มันมีไม่ครบนี่หว่า ปกติแล้วหนึ่งกล่องเนี่ยมันจะมีประมาณแปดชิ้นหรือเปล่าวะ เฮ้ย ทำไมมันน้อยอะรอบเนี้ย ไม่รู้อ่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ รอบต่อไปเป็น calling card นะครับ โอเค แล้วก็ สองพันเจ็ดร้อย นะครับผม สองพันเจ็ดร้อย โอเค ได้เป็นกระเป๋ามา เฮ้ย แต่กระเป๋าน่ารักมาก ผมติดอีก ติดอีก ติดอีก นี่ อุ้ย กระเป๋าน่ารักมากทุกคนดูดิ กระเป๋าเหมือนเป็นของอะไรสักอย่างที่เป็นแบบโชว์อ่ะ ก็สวยมากครับ ต่อไปก็สุดท้ายแล้วสำหรับ AK-47 นะครับ สองพันแปดร้อยแปดสิบ ซี พี ครับ ไป โอ้โห จี๊ดจ๊าด อารุมเจาะ หูสุดหวานทุกคน สวยมาก สวยจริงอะดิ Santa Little Reaper ครับผมทุกคนครับ สวยจัด อันนี้คือน่าจะเป็นรูปแบบที่เขาแบบน่าจะอัพเต็มนะครับผม หรือแบบคิวสังหารได้ครบจำนวนที่สุดแล้วนะครับ สีสวยมากทุกคนพออัพแบบนี้ สุดจัดสุดจัด โอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ กี่คิวสอง combo น่าจะสุด หก นะ ผมคิดว่า หก นะครับ Legendary ส่วนใหญ่ก็ หก นะครับ นี่ตอนนี้ก็ หก แล้ว ต่อไป โอเค หก คิว และนี่ครับ ก็ได้มาเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว AK-47 ก่อนที่เราจะไปดูกันจริงๆจังๆ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ camo ก่อนไหมทุกคนมาครับ เรามาดูลวดลาย camo กันดีกว่า ตอนนี้ผมก็มี camo ทองนะ ซึ่งถ้าใส่ camo ทองแล้วเนี่ย คือสี camo ทองก็สวยมากเลยนะทุกคนดูดิ ผมคิดว่า skin นี้ค่อนข้าง rare นะครับ มันเป็นแบบคริสต์มาสด้วยแล้วแบบสีมันค่อนข้างฟรุ้งฟริ้งนะครับ ใครที่อยากจะเก็บนะ โอเค ต่อไปปุ๊บสีเงินนะครับ ต่อไปปึ้ง ต่อไปเพชรเลยแล้วกัน อุ้ย เพชรโคตรแจ่ม คือสีมันแบบว่าออกไปตรีมเดียวกันนะแล้วมันแบบสวยมาก พอมันเป็นเพชรยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยเว้ยทุกคน เอาเรื่อง ต่อไปก็เป็นลาย season นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะไปเร็วๆเลยเนาะสำหรับลาย season นะครับผมปึ๊บ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ขอลวดลาย Alchemist Star นะครับ แล้วก็ปึ้ง หุยของซอมบี้โคตรสวย เอ้ยทำไมรู้สึกว่า camo ใส่กับ AK-47 ตัวนี้คือสวยทุกอันเลยวะ ดูดิ สวยทุกอันจริง ไม่รู้อ่ะทำไม เอ เค ตัวนี้มันใส่ได้ทุกอันแล้วมันสวยมากเลยวะ ทุกคนก็ stop stop ดูนะครับ ผมจะไปเร็วๆเนาะเพราะว่ามันเยอะมาก สวยทุกอันจริง อันนี้ผมยอมรับเลยว่ามันใส่ camo แล้วมันสวยทุกอัน ดูดิ เอ้ยเวอร์ ใส่อันไหนก็สวย อันนี้เวอร์นะ อันนี้เวอร์จริง โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน หูแล้วนี่ครับ พอมาอยู่หน้าโหลดนะ หูสวยมาก สวยมาก อันนี้ครบตรีม อันนี้ครบตรีมแล้ว โอเค มาเดี๋ยวเรามาประกอบการตัดสินใจแล้วกันว่าตอนนี้ ซี พี ผมเสียไปทั้งหมดเท่าไหร่เนาะ แล้ว ซี พี ที่เสียไปทั้งหมดนะครับนี่ก็คือ เจ็ดพันแปดสิบสาม ซี พี นะครับ เอาตรงๆเลยนะ โคตรถูกนะครับผม ถ้าเทียบกับได้ตัวละครตัวนี้แล้วก็ skin ของ AK-47 เซตนี้นะผมบอกเลยว่าแค่นี้เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเจอกันประมาณ แปดพัน กว่าถึง เก้าพัน นะครับผมที่จะเสียกับเจ้าตัว Legendary นะครับผม โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปดู skin กันเลยดีกว่าว่าสวยขนาดไหน ใครที่รับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กันด้วย เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ คลิปนี้ขอสักประมาณ สามร้อยไลค์ได้ไหมทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องการกำลังใจไปอย่างสูงนะครับ ยังไงก็ช่วยกันหน่อยนะครับ thank you ครับผม
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
แล้วนี่ครับผมทุกคน โอ้โหนี่ฮะเวอร์ปะ เดี๋ยวกดดูท่าทางกันหน่อยดีกว่าครับ โอ้โหสวยมาก สวยเกินอันนี้คือยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะเว้ยสำหรับ AK-47 อะ เฮ้ยสำหรับผมแล้วมันสวยมากนะเว้ย ดูดิ นี่คือยังไม่ได้อัปเกรดนะครับเดี๋ยวเราลองซูมกันสักหน่อยไหมฟึบ อุ้ยเป้าเล็งก็เขาเรียกว่าเป็นเป้าเล็งแบบ standard นะครับผมจะถามว่าแย่ไหมไม่แย่เลยครับเป็น scope ที่มองง่ายมากๆแล้วนะครับอันนี้ผมเปิด sync นะทุกคนคือผมเปิด sync แล้วทุกคนอาจจะแบบว่ามองงงๆนิดนึงก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการซูมเนาะ scope ก็ถือว่ามองง่ายพอสมควรนะครับไม่ได้ยากเลยนะทุกคนถือว่าเอาเรื่องครับ movement ก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนสำหรับอ่า movement เจ้าตัว AK-47 นะครับ ฟึบฟับฟึบฟับ เท่มากเดี๋ยวขอลองแบบเล่นกับแสงหน่อยแล้วกัน โอ้โห นี่ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะเว้ยทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะเพิ่ม bot ก่อนแล้วกันนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราลองดูเอฟเฟกต์สังหารแล้วกันนะครับผม เอฟเฟกต์สังหารก็เป็นแบบต้นคริสต์มาสขึ้นมานะแต่ว่าหลังจากนั้นเป็นยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวผมจะขอมืดๆแบบนี้หน่อยแล้วกัน อ่าเป็นต้นคริสต์มาสขึ้นมาแล้วมันก็หายไปเลยนะครับผมทุกคนโอเคและตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการ ปึ๊บสองคิวเดี๋ยวขอดูความแตกต่างก่อนนะ ทำไมรู้สึกว่าสองคิวมันก็ยังปกติเอ่ออ๋อมันจะมีแสงมานิดนึง <laughs> สองคิวที่แทบไม่ต่างเลยเว้ยเดี๋ยวต้องมาอยู่ที่มืดมามืดๆหน่อยมันจะเป็นยังไงอ่านี่ไงถ้าอยู่ที่มืดๆหน่อยก็เห็นชัดนะครับถ้ามืดๆหน่อยมันก็มีแสงออกมาจากตัวลำกล้องปืนเอ้ยไม่ใช่ดิเออใช่เอ้ย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะลำปืนลำปืนก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองจัดฟ้าบ ปั๊บ และนี่ครับคือจำนวนสี่คิวครับเห็นไหมมันจะมีฟรุ้งฟริ้งออกมาแล้วนะครับผมสำหรับสี่คิว เดี๋ยวต้องอยู่ที่มืดจริงๆว่ะ skin นี้มันถึงจะเห็นชัดนะครับ นี่ครับความฟรุ้งฟริ้งของมัน อุ้ยสวยมากทุกคนสวยจริงพอมันแบบเห็นว่า skin มันอัปเกรดหลังสังหารแล้วมันสวยมากนะเว้ยมันฟรุ้งฟริ้งอ่ะ ทุกคนเข้าใจบอเดี๋ยวลอง reload ดูไหม ปั๊บ โอเค reload ก็เหมือนเดิมเอ้ยแต่ว่า reload แล้วมีเสียงแบบเสียงกระดิ่งนะครับทุกคนลองฟังนะ เห็นไหมนิดนึงเออผมลืมให้ทุกคนฟังเสียงปืนแบบเพียวๆว่ะลองฟังดูนะครับ เอาจริงนะเสียงแบบเหมือนเดิมเลยแต่ว่ามันจะมีเสียงฟรุ้งฟริ้งนิดหน่อยนะครับผมที่ประกอบมาแบบท้ายๆของเขาเนาะ เห็นไหมก็ประมาณนี้เออแต่ว่าพอสี่คิวแล้วเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ฟรุ้งฟริ้งนะครับตรงตัวพันท้ายปืนเห็นไหมมันจะมีโฮโลแกรมของเอ่อต้นคริสต์มาสมาแล้ว <laughs> สวยมากแล้วก็กระดิ่งก็เรืองแสงด้วยนะทุกคนโอเคต่อไปก็หกคิว เฮ้ย หกคิวยังวะ โอเค ปั๊บ ผมจำไม่ได้ว่าหกคิวหรือแปดคิววะ น่าจะหกหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้หกคิวก็ โอ้โห คือมันเยอะไปแล้วนะ จริงๆไอ้นี้ผมว่ามันมันเริ่มเยอะไปละ เริ่มเต็มละ ตอนนี้เริ่มเต็มละ ดูดิ พอถือแล้วแบบ โอ้โห เต็มพิกัดจัดเลยอะทุกคน ดู โอ้โห เดี๋ยวพอตอนเล็ง มา โอเค ตอนเล็งไม่เกะกะเลยครับ ไม่เกะกะ แต่โซนด้านล่างนี่แทบจะเต็มพิกัดแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวลองแปดคิวครับ เมื่อกี้ผมก็ลืมว่ากี่คิว โอเค ปั๊บ พอให้ แปดคิวครับ เอ่อ เหมือนจะเหมือนเดิมละ โอเคครับ ไม่เหมือนเดิมปะวะ เมื่อกี้ผมยังดูอยู่เลยว่ามันสุดกี่คิว ผมลืมอีกแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม น่าจะสุดที่หกคิวได้แหละ สวยจัด หูย สวยเวอร์ สวยเวอร์ สำหรับ เอ เค อ๋อ ใครบอก เอ เค ไม่สวย movement มันแบบเล่นง่ายนะทุกคน เอ เค scope แบบมองง่ายอยู่นะ scope ไม่ได้มองยากเลยเนี่ยทุกคน กระสุนหมด <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวลองเล่นแสงอีกสักรอบนึง แล้วก็เดี๋ยวเราไปลุย rank กันอีกตานะครับผมสำหรับเจ้าตัว AK-47 เนาะ หูยเฟียวเวอร์ โอเค ก็ไม่อยากให้เสียเวลาแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยใน rank กันเลยดีกว่าครับ let's go
แล้วก่อนที่จะไปรับชมต่อ ใครเนี่ยต้องการที่จะเล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมมี Emulator ที่เร็วที่สุดในการเล่นเกม Android บน พี ซี มาแนะนำครับ นั่นก็คือ LDplayer เป็นโปรแกรมที่จะช่วยทำให้คุณเล่นเกมมือถือบน พี ซี ได้แบบลื่นไหล พร้อมกับมีเกมมากมายที่ให้ทุกคนเลือกเล่น คำเตือนอาจจะมีบางเกมนะครับที่ผู้พัฒนาไม่อนุญาต อาจจะทำให้ ไอ ดี ของท่านโดนแบนได้นะครับ อย่างเช่น Call of Duty Mobile ที่ผู้พัฒนาไม่รองรับนะครับ แต่ก็อย่างว่าเลยครับ มีอีกเป็นพันเป็นหมื่นเกม ที่รอให้ทุกคนไปลองเล่นบน LDplayer บอกเลยว่าทั้งลื่นทั้งเสถียรเพราะว่านี่คือ LDplayer สำหรับใครที่สนใจ สามารถดาวน์โหลดและลองใช้งานได้ที่ลิงก์ใต้ description วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าโหลดกันแล้วไปรับชมวิดีโอกันต่อเลยดีกว่าครับ
มาครับทุกคน อ่า ผมมาเปิดจอด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมแบบไลฟ์สดฝึก แปด นิ้วด้วยนะ วันนี้ก็ได้วันเริ่มวันที่สี่นะครับผมสำหรับการฝึก แปด นิ้ว แล้วก็ไม่ใช้ไจโรใน iPad นะครับ ยังไงใครมีคำถามอะไรที่อยากจะถามผมในเอ่อพวกตอนไลฟ์สดอะไรเงี้ย สามารถ เอ้ย ไม่ใช่ดิ อยากถามอะไรก็มาถามตอนไลฟ์สดได้ โอเค ตอนนี้ก็มาครับ โอ้ วิ่งดิเพื่อนเอ้ย AK-47 อย่างงี้ ผมว่าผมโดนว่ะ เฮ้ย โอ้โห ลาก อันนี้นี่คือแบบลากสุด ลากสุด วิ่งก่อน หึ โอเค อุ้ย เพื่อนเราตึงนะเนี่ย แป๊บหนึ่งแล้วกัน มาหูยเอาว่ะ หูจริงด้วยว่ะมี snipe ล็อกอยู่ โอ้ shit โอ้โหได้อยู่ตัวหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ว่ะได้ assist ช่วงนี้ผมก็ยังไม่ค่อยตึงนะครับผมสำหรับการเล่นแปดนิ้วเนาะแต่ยังไงก็มาดูวัฒนาวิวัฒนาการนะครับผมของผมได้ที่ไลฟ์สดนะทุกคนสองทุกทุกวันนะครับช่วงนี้ก็ติดไลฟ์สดอยู่เพราะว่าอยากฝึกจริงจัง โอเคสวยได้ครับ โอเคได้สวย มาเอ้าแล้วได้ assist ได้ไงวะ เฮ้ยได้ดิโอเคสวย อุ้ยโอ้โหจะลากสองไม่ทันครับโอ้แต่ว่าตี้เราเล่นดีมากนะทุกคนโอเคตอนนี้ผมได้กี่ kill แล้ววะเนี่ย ตอนนี้ผมได้เอ้ยห้า kill skin จะสวยที่สุดแล้วตอนนี้ ตอนนี้ผมรอเลย รอ skin สวยเท่านั้น มาปะล่ะ มาปะล่ะ เฮ้ยเพื่อนเราเข้าว่ะแป๊บนึง สวย โอ้โหดักกันหมดเลยว่ะทุกคนเพราะว่าเขาเริ่มรู้ตัวที่จะแพ้เออว่าจะแพ้แล้วนะครับผมก็เลยแบบดักกันฉ่ำ เฮ้ยขวา มา เหมือนเฮ้ย อะไรครับ sniper เฮ้ยบ้านเราบ้านเราหน้าบ้านเรามาเพื่อน อะไรจะทำเพื่อนผมเหรอครับเฮ้ย อะไรครับผมและยังไงฮะ AK สี่เจ็ด ผมเอาสุดนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเจ็บ เฮ้ยผมเห็นคนวิ่งไปปะวะ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง stamina แล้วก็วิ่งดีกว่า โอ้ยขาดเม็ดเดียวเพื่อน โอ้โหเสียดายมาก <laughs> โดดปาดมาใกล้กับ เอส เอ็ม จี ก็ต้องรับชะตากรรมตัวเองให้ได้นะครับผมไป เฮ้ยมาว่ะหูยต้องมาว่ะอย่างเงี้ยต้องมาแล้วว่ะ <laughs> ขอโทษนะครับผมที่ต้องใช้แต่ว่าจังหวะนี้มันต้องปาดแล้วจริงๆ <laughs> จริงๆผมรีวิว skin ผมไม่ค่อยอยากจะใช้เท่าไหร่แต่ว่าอันนี้จำเป็นนะครับจำเป็น โอเคสิบเอ็ดตุยสี่ครับก็ถือว่า ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้แต่ว่า AK สี่เจ็ด ก็มันก็เป็นปิวที่ดีเป็นปืนที่ดีเป็นติดไลท์สดนี้เป็นปิวเป็นปืนที่ดีครับแต่ว่าอาจจะใช้ ลงแรงแดงจริงๆเนี่ยอาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าวัดกับ ยู เอส เก้า หรือ บี พี ก็ยังลำบากนะหรือฟาวันอะไรอย่างนี้เนาะ โอ้โหไกลๆวัดกับ บี พี ก็ยังไม่ได้ครับอ่าเนื่องด้วยของ AK สี่เจ็ด มันลั่นช้าเนาะทุกคนอันนี้แหละก็เป็นข้อเสียแต่ว่าถ้า AK สี่เจ็ด มีของแต่งลั่นเร็วอีกนิดนึงนะโอ้โหผมบอกเลยโกงจัด เขาเขา โอเคสวยวิ่ง มาเอ้ยเอ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ยการจุกอันนี้อะไรกัน มันเป็นการจุกเอ้ยสวยละ อย่าติดตัวโอ้โหกระโดดติดจะขี่คออยู่แล้วเมื่อกี้ <laughs> จังหวะจะขี่คอเฉยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะปั๊บ เอาไม่มาว่ะ ไปข้างหน้าว่ะ ไปข้างหน้าอีกก็ไปสองดิครับผม อุ้ยเข้าหลังว่ะทุกคน เฮ้ยแต่ว่าแต้มเริ่มใกล้แล้วนี่อันตรายเลยครับผม เฮ้ย โอ้โหเจ็บมาก เฮ้ยสี่สิบต่อสี่สิบแปดอะไรวะเนี่ยแต้มมันเริ่มใกล้แล้วว่ะ โอ้โหเอ้าโอ้โหชิบหายแล้วทุกคน ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วทีมผมมันไม่เอาอะไรแล้วตอนเนี้ยโอ้โห เออตั้งใจหน่อยเพื่อน ชิปเป่งละโอ้โหสวย อะไร อะไรเอ้ยโอ้โหตัวนี้มันรอดจากหอกผมได้ไงวะ <laughs> โอ้โห กระบี่กระบองที่ผมต้องไปฝึกจากเซเวลิยี่อีกแล้ววะเนี่ยมาวะซ้ายมือกด stamina ก่อนเลยแล้วก็วิ่ง ได้ปะวะแต้มตามนะเว้ย โอเควิ่งก่อนวิ่งก่อนเจ็บ โอเค มา วิ ลุ้นจัด เฮ้ยโอ้ ระเบิดสูตรเขาเอาเรื่องจริงแต่ว่าผมว่าผมแพ้วะเพื่อนวิ่งไปแจกไม่พักเลย มา เพื่อนวิ่งไปแจกไม่พักอย่างนี้ มา เอ้ยนึกว่าแพ้โอ้โหเพื่อนสุดยอด โอ้โหเป็นไงรีวิว AK-47 เราจะแพ้ได้ยังไงวะทุกคนใช่ปะล่ะโอ้ยต้อง เอ็ม วี พี ไปดิโอ้โหเกือบไปแล้วทุกคนใจคอไม่ดีเลยจังหวะเมื่อกี้ <laughs> โอเควันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ AK-47 เนาะหนึ่งตาถ้วนๆนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยชินกับปุ่มด้วยแล้วก็ AK-47 ด้วยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็สามารถมาดูผมได้เรื่อยๆนะสำหรับไลฟ์สดนะทุกคนแต่ว่า AK-47 ก็ถือว่าใช้ดีไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้นนะสำหรับใครที่อยากจะใช้อ่ะแล้วลืมไปเลยว่า ของแต่งที่ผมใช้ของแต่ง AK-47 ที่ผมใช้ก็ประมาณนี้เลยนะครับสามารถใช้ตามกันได้นะครับผมทุกคนครับโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมเดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้าคลิปนี้ยังไงก็ขอประมาณสามร้อยไลค์แล้วกันนะครับผมทุกคนครับโอเคไว้เจอกันใน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ